โอเคนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ออกหมายตั้งแต่เช้านะครับ ไปตกปลาหาปลาช่อนหรือปลาชะโด หมายข้างทางมาตามไปเรื่อยๆนะครับ นี่ วันนี้เราจะมารอเพื่อนนะครับ คนหนึ่ง เราไปสองคนนะครับ คนละคัน นี่ CR 3แยก น้องจิกนะครับ โอเค เดี๋ยว มาติดตามผลงานนะครับ ว่าวันนี้ จะได้สักกี่ตัว นี่ รอลุ้นดูนะครับรอเพื่อนมา นี่ครับมาแล้วครับ เพื่อนมาแล้ว พร้อมลุยนะครับ เช้านี้มาลุ้นดู ว่าเช้านี้จะมีแต้มหรือเปล่า นี่ มาแล้ว โอเค ตามผลงาน โอเคนะครับนะ ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะครับนี่ไม้คลองยาวไปนู่นนะครับ นี่ โอเคเรามาลุ้นดูว่า วันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนจะแห้วหรือไม่โอเคฝากด้วย โอเคนะครับสวัสดียามเช้า ประมาณ8 โมงแล้ว ถือว่าวันนี้ไม่แห้วนะครับ จัดไป1แต้ม นี่ ตัวนี้น่าจะโลกว่านะครับตัวนี้ นี่เหยื่อตัวเดิมจะจ้ำ ลงนั้นแล้วมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วก็นี่ครับ gripper ตัวใหม่ สั่งมา 2-3 วันใช้วันนี้ ถือว่าคุ้มนะครับ วันนี้ไม่แห้ว แต้มแรกมาแล้วครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นแต้มต่อไป ตัวนี้น่าจะหัวโตหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นว่า จะถึงโลไหม นี่ครับ โลกว่า โล 5 โลครึ่ง นี่ โลครึ่งชัดเจนนะครับ นี่ โอเคครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ กัดริมนี้เลยนะครับ นี่ มันจะมีกอหญ้าอยู่นะครับ ตีไปสองไม้อยู่นะครับ รู้เรื่อง เมื่อกี้ผมผ่านไปทางนี้เนี่ย ผ่านไปหนึ่งรอบ ไปทางนู้น นู่น แล้วก็หมุนกลับมา วนกลับมา สังเกตดูตรงนี้ เอ๊ะ มันน่าจะมีตานะ ลองตีดูสองไม้รู้เรื่อง โอ้โห ฝนตกปรายๆ โอเคนะครับ มาลุ้นกันต่อไป เดี๋ยวมาซ้ำว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่า โอเคนะครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ไซส์ 2-3 ขีด ตัวเล็ก นี่ไม้โคตรสวยนะครับ น้ำลด เสร็จผมเลย โอเค ฝากด้วย